สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มาพ้อกับ Isaan In America อีกแล้วนะคะเด้อ มื้อนี้ราชินีซุปมะเขือมาพาทำซุปมะเขือนะคะ วันนี้อันนี้เป็นบักเขือ แล้วก็กระเทียม แล้วก็พริกนะคะ ที่เราต้มเอาไว้สุกแล้วนะ เรามาเทใส่ครกแล้วเราก็บี้บี้บี้นะคะ อย่าตำแฮงเด้อ มันสิเด้นใส่ตานะคะพี่น้อง เพราะว่าในหน่วยบักเขือมันสิมีน้ำอยู่ เอ้า อันนี้ก็เป็นต้นหอม แล้วก็มีหอมแดงนะคะ บี้บี้ใส่ด้วย ซุปบักเขือใส่หอมแดง บี้บี้เข้าไป มันสิเพิ่มความหอมนะคะพี่น้อง ใส่อันผงวิเศษแล้วก็น้ำอมฤตเข้าไปค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นหอมผักชีที่เราหั่นไว้นะคะพี่น้อง โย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 ให้เข้ากัน ส่ำนี่ล่ะ ง่ายบ่ ซุปบักเขือโคตรสิง่ายเลย อันผู้ใดมีใบสะระแหน่ก็ใส่ใบสะระแหน่ไปนำเด้อ แต่ว่ามื้อนี้อันแม่หนิงบ่มี แม่หนิงก็เลยได้ใส่แต่ต้นหอมแล้วก็ผักชีนะคะ แซ่บมากเลย ดูสิ น่ากินไหม ไป ลงมาลงมือเทใส่ถ้วยนะคะ เตรียมตัวที่จะกิน ขาดบ่ได้ก็คือไข่ต้มนะคะ ซุปบักเขือเข้ากัน
นี่เลยจ้ะ ตัวใหญ่ๆ สองตัว 7 ดอลลาร์ เป็นเงินไทยจักบาท ประมาณ 200 กว่าบาท สองตัวนะ แต่ว่าเขาตัวใหญ่ ก็อยากซดนะ ซุปมะเขือ แล้วก็ไข่ต้ม ซดเอา สวัสดีค่ะ มาเด้อ มากินข้าวนำกัน ซุปมะเขือนะจ๊ะ สบายดีมีแฮงทุกคนนะคะพี่น้องเนาะ ข้าวเหนียว มาเด้อ มากินข้าวนำกัน อันนี้เป็นปลาส้มพุงปลาแซลมอนนะ <laughs> แล้วก็อันนี้มีปลาสลิดนะคะ มา แบบว่าฟีลแบบคุยซุปบักเขือมาเนี่ย นี่เลยจ้ะ ใส่ปลาส้มกันเลย ปลาส้มทำเองนะ เอาย่างไหม้ไปหน่อย ย่างเกรียมไปหน่อยนะ มึงได้ไหม้ก็อย่ากินนะ แซ่บแฮง ใบบัวบกหลังบ้าน ขมหลังบ้าน ปลูกไว้พอได้กินอยู่ค่ะ ปลาสลิด ซื้อมาแต่ตลาดไทค่ะพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ สองตัว 7 ดอลลาร์ เป็นเงินไทยจักบาท ประมาณ 200 กว่าบาท สองตัวนะ แต่ว่าเขาตัวใหญ่ เป็นฟีลบ่คักใจ ซุปบักเขือ ฟีลอยากซดนะ วิธีทำต้นคลิปนะคะ อันนี้เป็นแหนมหมูสามชั้น ย่างลืมคาวก็ยังว่า ผู้ใดมักใส่พริกป่นก็ใส่ได้นะคะ พริกผง ซุปบักเขือ แต่ว่าส่วนตัวชอบแบบพริกสด ซุปมะเขือ แล้วก็ไข่ต้ม ซดเอา อาหารลาวอีกแล้ววันนี้ เมื่อวานก็อาหารลาวเนาะ อร่อยมากเลยอะ จะบอกว่าปลาสลิดอะมันสิมีไซส์น้อยกับไซส์ใหญ่เนาะ แต่ว่าถ้าเรากินไซส์เล็กอะ มันสิก้างหลายนะ เพราะว่าปลาสลิดเพิ่นเป็นปลาที่แบบว่าก้างแข็งเนาะ กินตัวใหญ่สิแซ่บกว่า ความหมายหรอกว่า มันจะอยู่ตรงขอบก้างนี่แหละ ปลาสลิดเนี่ย มันมาก สามชั้น ยอดกระถินหลังบ้าน มีแต่ส่ำเนี้ย <laughs> ต้นเดียว สองสามยอด แคนเขา วันนี้ LA ครึ้มๆ ไม่ค่อยมีแดด อากาศดีเลย สิเปิดซัมเมอร์แล้วล่ะค่ะ อันนี้มันก็ปลายเดือนกันยาแล้วเนาะ ซัมเมอร์แล้วก็เป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้ว อากาศก็จะสบายแล้ว แอบหนาวจักหน่อยสำหรับเฮา ผู้ที่มาจากเมืองร้อน อ๋อ เปิดประตูเอาไว้ว่าหั่น ทอดปลา แมงวันก็มาเสย เอาจังเชียร์อีกทีนึง กินก่อน ปลาสลิด สิให้มันแซ่บส่ำอยู่เมืองไทยมันก็บ่แซ่บส่ำเนาะพี่น้องเนาะ ด้วยความที่แบบว่ามันตายไว้จักเดือนแล้วอะนะ ที่มันสิลงตู้คอนเทนเนอร์มาฮอดพี้ <laughs> แช่แข็งมาก แต่ว่าก็กินได้ พริกหน่วย แซ่บมาก จริงๆ อะ ถ้ากินคนเดียวเนี่ยนะ สามลูกก็จุกแล้วนะมะเขือเนี่ย พอดีว่าทำเผื่อโอป้าด้วย นั่งกันมากินค่ะ ซุปมะเขือ เราก็เลยทำเยอะวันนี้ ต้มแล้วมาตำมันได้หลายตัวมะเขือ ไหนจะผักอีกนะ ขมนี่ก็เก็บสดๆ หวานมากเลย ยำตาก่อน อิ่ม ปลาส้มเฮาก็แซ่บอยู่ แต่ว่าย่างลืมคาวจักหน่อย <laughs> บ่จักหน่อย โดนเติบพุ้นนะ ไหม้เลยเนี่ย ส้มแซ่บมาก แซ่บกว่าเนาะ เฮ็ดเอง <laughs> ปลาแซลมอน ปลาส้มพุง ปลาแซลมอน อิ่มแล้ว อร่อยมากวันนี้ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเด้อ สวัสดีค่ะ